ราคายางดีที่สุดในรอบ10 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ อยากจะขอแสดงความเห็นใจกับฝ่ายค้านนะครับที่ไม่นึกว่าต้องลำบากหาเหตุผลว่าทำไมราคายางดีไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลนะครับเพราะอันนี้เนี่ย จริงๆแล้วท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าแต่เราเข้ามาทำงานเนี่ยราคายางก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องของการอธิบายเรื่องราคายางเนี่ย นะครับผมว่า มันอธิบายไปแล้วนะครับแล้วก็ยังวกไปเวียนมากลับมาอีกตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆแล้วเพราะวิธีคิด วิธีการบริหารงานของเรา ของทั้งสองพรรคเนี่ยเราของทั้งสองฝ่ายเราไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า เราเอาเรื่องของผลงานเป็นหลักแล้วกันนะครับว่าราคายางดีขึ้นมา มากที่สุดในรอบ10 ปีที่ผ่านมานะครับ การที่รัฐบาลมีการบริหารรัฐบาล บริหารงานแบบ proactive นะครับเข้าใจถึงปัญหาลงรายละเอียดทุกเม็ดนะครับก็เป็นส่วนทำให้ยางราคาโลกขึ้นได้อย่างแน่นอนเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อวาน นะครับว่าประเทศไทย control supply อยู่ประมาณ 30% ของยางทั่วโลกเราคือมหาอำนาจของยางพาราโลกนะครับเช่นเดียวกับซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจทางด้านน้ำมันนะครับ เราต้องมั่นใจว่าเราเป็นที่ใหญ่ ในเรื่องของยางพารา ผู้นำต้องมีความกล้าในการที่จะต้องผลักดันเรื่องนโยบายต่างๆเพื่อให้ราคายางสูง โดย ทำงาน เพื่อประชาชนให้เขามีอยู่ดีกินดีนะครับเรื่องของการที่เราปราบยางเถื่อนนะครับไม่ใช่แค่สั่งอย่างเดียวลงไปดูรายละเอียด นะครับกระชับพื้นที่ทั้งฝ่ายความมั่นคงนะครับทั้งฝ่ายกระทรวงการคลังกรมศุลกากรกระทรวงเกษตรทุกๆคนที่ช่วยกันทำงานซึ่งผมก็กล่าวไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เป็นการ ลดยางเถื่อน ลด supply ลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์101นะครับ ถ้าเกิดลด supply นะครับ demand เพิ่มมากขึ้นราคาก็สูงขึ้นเป็นธรรมดานะครับเป็นเรื่องอะไรที่ จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆท่านก็น่าจะรู้แต่ว่าถ้าเกิดเราทำอย่างจริงจังมันก็ทำได้ นะครับแต่ในอดีตที่ไม่มีการทำกันมาเลย นะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพาณิชย์ ในช่วงรัฐบาลที่แล้วก็เป็นคนใต้นะครับเป็นคนที่ มีกินมีใช้มาจากยางนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ ดูแลอะไรที่มันเกินกว่าที่ตัวเองควรจะทำนะครับรัฐบาลนี้มีใจนะครับแล้วก็ทำงานอย่างแท้จริงเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วเราก็จะพยายามอย่างต่อไปที่จะรักษาราคายางให้สูงต่อไป นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เรามั่นใจครับว่าเราทำได้นะครับ แต่ราคาของผู้อภิปราย เรื่องนี้ในสายตาประชาชนจะเป็นอย่างไรผมรับผิดชอบไม่ได้นะครับแต่ว่า เรื่องของราคายางผมรับผิดชอบครับ เรื่อง